และนี่ก็คือผาสวมเนาะ
มันเหมือนพระสวม
แม่นหยัง
ตัดนั่งตู้
เออ อันนี้นะแม่นตาดนางตู ตาดอีตู ตอนนี้ก็กำลังอวยหน้าเมื่อแล้วเนาะ มันเทื่อได้ออกสารคดี โอ้ย ถ่ายวิดีโอ เออ ไปไป มาถ่ายกูแน่วิดีโอนี่
ถ่าย
ให้มันเห็นหน้ากูแน่
เอามึงปิดหลังเลยมันสิเห็นหน้ามึงบ่เลย
เห็นบอกกูนี่เออ
สิเมื่อละคร
เมื่อแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางเมื่ออยากให้ท่านผู้ชมรู้จักว่า ความสวยสดงดงามของตาดนางตู่เนาะหรือว่าภาษาบ้านเฮาฮ้องว่าตาดอีตู
เฮ้ยมึงอย่าคืออะไรไป
โอ้ยถึก
นั่นจะแม่น อิหยัง
มึงออกกินนี่แล้ว
เออ อันนั้นแม่นน้ำตกตาด
น้ำตกตา อันนี้ได้ไพ่อันนี้ฮะรอเลย
อันนี้แม่นบ่าวเวียดเนาะ
เป็นไพ่เป็นไพ่
เป็นหัวนางปี
อุ้ย โดย
อ่าตามมา กล้องจับกล้องจับเอากล้องจับเอา อ่าตามมาตามมา อยากให้รู้ว่าในการเที่ยวเนาะว่าจะเป็นธุระกันดารสันใด
ซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่ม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  <laughs> ถอยถอย อ้าวแบบว่ามันเดินป่าเลยเราสู้บักอันนี้ฮะ
นี่เนาะอันนี้ก็ไม่ คือสิประมาณได้สิบปีแล้วล่ะนี่ไม่ตัวนี้ ดอกแล้ว ปลาในธรรมชาติหลายลีเนาะมึงก็ลอยอยู่ กล้องสำนีบ่เห็นปลามันดอกเห็นบ่เห็นโตมัน
เฮ้ยเอ็งคือบ่เห็นเลย
และนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่ว่า ผู้คนมาท่องเที่ยวกับเฮากับ
บอกไงนักศึกษานักศึกษา
ข้าพเจ้าเอง นักศึกษาที่มาจากวิทยาลัยครูเนาะ
ห้องยังห้องยัง
สวรรณเขตห้องสามก
ก็ยังก็ยัง
คณิตสิบสองบวกสี่เนาะถ้าหากว่าผู้ใดสนใจติดต่อพัวพันได้ที่เบอร์ เก้าเก้าแปดสองหก สองเก้าห้าเก้า
เก้าแปดหก สองสามสองสี่หก
จบการสนทนาเพียงเท่านี้เนาะพอ